สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทางเข้าโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับแล้วก็ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับอุทยานแห่งชาติดอยพระอมปกนะครับผมอำเภอแม่อายนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับตรงเขื่อนแม่สาวนะครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับ ไป พอบรรยากาศนะครับไปพอดอกพญาเสือโคร่งนะครับบน บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นจะได้นี้ ฝากกดติดตามกันตัวนะครับ ครับรถ ขึ้นมาแหมน้อยนะครับก็จะมาถึง ร้านอาหาร ละไมนะครับอาหารเครื่องดื่ม วันนี้ก็จะมาขอฝากรถเครื่องนะครับพอดีจะติดรถ อ้ายเปิ้นไปนะครับขึ้นไปตั้งบนนะครับรถ ATV นะครับ ก็ไปดูบรรยากาศ ข้างในกันสักหน่อยนะครับว่าเป็นจะได้นะครับทุกคน ก็เป็นมี กางเต็นท์โดยนะครับอันนี้เป็นเขื่อน เปิ้นฮ้องว่าเขื่อนแม่สาวนะครับทุกคน เขื่อนแม่สาว บรรยากาศดีนะครับ เขื่อนแม่สาวร้านละไม พอดีเอารถมา ขอฝากเพื่อนไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะขึ้นไป เก็บภาพบรรยากาศมาให้ ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นดอย ก็มาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ดูครับ เป็นร้านแบบนั่งดื่ม มีเพลง ชิวๆให้ฟังนะครับ ดู นะครับ เดี๋ยว เอาไปดูภาพบนดอยกันดีกว่านะครับว่า จะงามหมอกใดนะครับ นี่เอาก็เตรียมตั๋วขึ้นดอยนะครับ
ครับ
นี่ขึ้นรถนี่เลย รถอย่าง ATV ไหมครับ
ATV
ATV <laughs> ดู ตอนนี้มากับพี่ขวัญนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่องอย่างก็ครับ
ช่อง YouTube ครับช่างขวัญพาทัวร์
ช่างขวัญพาทัวร์นะครับฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
นี่อันนี้นี่เก้าอี้ครับ
เป็นโต๊ะฮะโต๊ะสนาม
โต๊ะเก้าอี้โอเคอันเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศระหว่างทางกันดีกว่านะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ไป ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับขึ้นรถไป
เป็นรถ
ไปดูบรรยากาศสองข้างทางว่า
น้ำมันเต็มถัง
จะเป็นจะได้นะครับ กว้างหน้ากว้างตากันหน่อย ออกจากครัวละไมไปนะ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ก็จะเข้าไปอีกประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับทุกคน บรรยากาศสองข้างทางก็เต็มไปด้วย สวนส้มนะครับ ก็มาบ้านหมอกเบานะครับตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายนะครับ ก่อนถึงด่านชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานนะครับ เราก็จะเจอกับหมู่บ้านหมอกเปานะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตตำบลแม่สาวนะครับ ทุกคน แยกนี้เราก็จะเลี้ยวไปทาง ซ้ายมือ เขาเรียกอะไร เป็นด่านนะครับ
คนใหญ่ต้อง60นะครับ เราออก30ต้องออกค่ารถมอเตอร์ไซค์20 รถยนต์ รถยนต์30ครับ อ๋อประมาณ90 บาท อันนี้ก็รวมเต็นท์กันเนาะ ประมาณ สามป้ายเลยครับ
พอไปครับ
อ๋อป้ายมีปุ้นเหรอ
ละออน30คนใหญ่คน 60แล้วก็
ถ่ายไว้นะครับ เอาย้ายถ่ายไว้
เอาได้ได้เลย
ครับ
ตรงนี้ก็เป็น ป้ายนะครับบอกค่าบริการและค่าธรรมเนียมนะครับ คนไทยนะครับละออนอายุ ละออนนะครับ30 บาท คนใหญ่60 บาทนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุขึ้นเข้าฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับรถเครื่องนะครับ20 บาท รถยนต์4 ล้อ30 บาท แล้วก็รถยนต์6 ล้อ100 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายบอก อันนี้ก็จะเป็น เส้นทางที่เราจะไป โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ ทุกคน นี่ก็เข้ามาอยู่ถึงตรงด่านเก็บค่าธรรมเนียม
คืนนี้ กลางเต็นท์เหรอ มีอยู่เหรอนี่มีเหรอ หนาวไหมเนาะ
<laughs> ก่อนที่เราจะถึงบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ เราก็จะผ่านหมู่บ้านปาโหลก่อนนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เรากำลัง อยู่ระหว่างทางนะครับ ที่เราจะไป อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ นี่ก็ เรากำลังดู นะครับ น้ำตกนามาอื้นนะครับ น้ำตกเหรอ
น้ำตกน้ำอื่น ไปตกมาสูงมาแล้วก็ลงไหลไปนี่เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้า
รถเข้าไปได้เนาะ
เข้าไปได้นะต้องไปทางไปบ้านนางอื่นแล้วก็เดินไป
อ๋อ น้ำตกน้ำตกอ๋อไปทางนี้เนาะ
มาต้อง
อ๋อ
รถสองล้อไปแล้วก็เดินไป
ผ่านบ้านเล็กในป่าใหญ่ 5 กิโลเมตรนะครับ จะเป็นทาง ขึ้นเขาลาดชันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ระหว่างที่เราเดินทางไปที่จุดกางเต็นท์โครงการพระราชดำริบ้านเล็กในป่าใหญ่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ ทุกคน ก็ ถึงแล้วทางเข้าบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับเลี้ยวขวาไปเลย ตอนนี้ผมจะให้ทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศสองข้างทางที่เต็มไปด้วยต้นดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับผมก่อนถึง จุดกางเต็นท์นะครับทุกคน ลานกางเต็นท์นะครับ ใกล้ถึงแล้วลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่ครับทุกคน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศดอกพญาเสือโคร่งนะครับ สวยงามมากๆ ตอนนี้ยังออกดอกไม่เต็มต้นนะครับ น่าจะช่วงประมาณวันที่ 10 มกรานะครับ หรือช่วงกลางเดือนมกราก็น่าจะสวยงามนะครับ น่าจะออกดอกเต็มต้นมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกโครงการพระราชดำริบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ฝาก FC ทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ลานกางเต็นท์
อันนี้เป็นเปิดมานอนแบบคืนนึงแล้วครับเจ้า
อันนี้นะครับลานกางเต็นท์
อยู่ลุมแต่
บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับก็
อ๋อครับ อันนี้ไอ้ก็จะไปอยู่ร่วมกันเดี๋ยวเราไปก่อนครับ
ตอนนี้ ดอกซากุระ บานแล้วนะครับแต่ว่า
ก็เลยไปนอนก็นอน
บานมาเต็มที่นะครับผม
อย่างนี้ก็ว่าจะไปนอน
อันนี้ ดอกซากุระบานเต็มที่ก็ช่วงเดือนมกราคม เดือนมกราช่วงเดือนมกรา แต่ว่า งามแล้วนะครับทุกคน ประมาณช่วงมกราคม น่าจะบานเต็มที่นะครับ
ผมว่ารถคุ้นเลย
เดี๋ยวพา ทุกคนไปดู บรรยากาศภายใน อุทยานดอยผ้าห่มปกบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ วันนี้ก็นี่ โชเฟอร์ <laughs> มาสองคน
สองคนตัวละ
นะครับ
โอ้นี่เต็นท์วิ่งเป็นออกมากางเองนั่น
นั่นเต็นท์สีชมพูนะ
ใช่สีชมพูสีอันตั้งนั้นเต็นท์กางเองหมด
ครับ
แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่แบบนี้ฮะ
ตอนนี้ก็ ดอกซากุระนะครับบานแล้วนะครับ
จุดไฮไลท์จะอยู่ นี่ น่าจะประมาณ เดือนหน้า
เดือนหน้าเนาะ
จะได้
ตรงด้านหน้าก็คือเรือนประทับแรมนะครับ
ใช่ครับนี่เรือนประทับแรม
มาดู แบบ บรรยากาศดีครับทุกคน
ก็ลมเย็นมาก
ฝาก FC นะครับ ที่เนียมฝางคนเมืองฝางนะครับมาแอลกันได้นะ
ลม
มีลานกางเต็นท์ จะเอาเต็นท์มาคนเดียวก็ได้ หรือจะ เช่าเต็นท์อุทยานก็ได้นะครับ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกดอกซากุระครับทุกคน ดู ตอนนี้ใบมันร่วงหมดแล้วเนาะ รอบานอย่างเดียวนะครับ รอบานอย่างเดียว ดูเดี๋ยวผมพาไปดู ฝั่งทางปูนนะครับ ว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ตำบล บรรยากาศดีนะครับ มาดูวิวใกล้ๆเลยครับทุกคน ดูวิวใกล้ๆ ดอกซากุระดอกพญาเสือโคร่งนะครับ หรือ ซากุระเมืองไทยนะครับ กำลังแบบเบ่งบาน แต่ต้องรอช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับ ก็จะ เบ่งบานเต็มที่นะครับ ก็จะงามกว่านี้ เห็นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็งามอยู่นะครับ แต่ว่ายังบ่งามเต็มที่ยังบ่เบ่งบานเต็มที่เท่านะครับ เดี๋ยวต้องรอ เห็นสักวางนะครับ ทุกคน สวยมาก ดูครับ บรรยากาศดีครับทุกคน บรรยากาศดี ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ กล้องราคา แสนกว่าแล้วครับหรือหลายกี่แสน หลายแสน <laughs> หลายแสน กล้องหลายแสนนะครับ นี่เป็นแบบเฉพาะกิจเลยนะครับ ส่องนก หลายแสนดู เดี๋ยวเรามาดูภาพ
โอ้ได้อยู่
ภาพแบบสวยมากครับ
นกกินเมนครับ
อันนี้เขาเรียกนกอะไรนะ
นกกินปลีอันนี้กินปลีหางยาวคอสีฟ้าครับ
อ๋อ
เอาเรื่องอยู่นะพี่เนาะ
เวลาขึ้นมาก็มาถ่ายตัวนี้แหละครับหน้า
ตรงนี้
สวยครับ
เนี่ยบรรยากาศ
จอดดีครับ
ดีมาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพมาบ่อยไหมครับ
มาปีที่แล้วก็มาครับ
ปีที่แล้วเอามาทุกปี
ครับผม
มาทุกปี อันนี้ ดอก ซากุระเมืองไทยหรือพญาเสือโคร่งนะครับ ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ เรือนประทับแรมนะครับผม สวยสวย สวยมากนะครับ ก็อันนี้ยังไม่เบ่งบานเต็มที่นะครับ เดี๋ยวต้องรอช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับ ทุกคนเดือนมกราคมก็จะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศที่ดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ เบ่งบานเต็มต้นนะครับ สวยงามมากๆเลย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม 2566 นะครับ ก็ไปขอ ภาพพี่เขามานะครับ ก็ต้องขอบคุณ พี่ช่างภาพด้วยนะครับ ช่างเหน่งบินโดรนนะครับ ผมก็ต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับ ที่ให้ภาพสวยๆงามๆมาให้คุณผู้ชม FC ได้ชมกันผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยครับ ก็ขอฝากคุณผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube คนเมืองฝาง แล้วก็ช่องทาง Facebook ที่นี่อำเภอฝาง ช่องทาง TikTok คนเมืองฝางนะครับ